ระหว่างสองฝั่งโขงนะครับ ดัก ซ้ายตบซ้าย
สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับ ที่จะเดินทางไป
พี่หนึ่งกำลังติดต่ออยู่นะครับ <laughs> ย้อนยุค ค่าตัวเป็นพัน
ตอนสมัยเป็นแชมเปี้ยนโลกก็อยู่ในการผลักดันเท่านะครับเสียเนาวิรัตวชิระรัตนวงศ์ผมก็กางเกงเปรี้ยวเหลือเกินครับลายประคาบโอ้ยโอ้โห แม่
แลกกันแล้วนะครับคนนี้โอ้โหซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้โห
โอ้ขนาดนี้เลยครับ
เอาครับสนุกมากครับ
โอ้โห
ไม่มีใครยอมใครนะครับ
โอ้โหขนาดนี้เลยครับ
ครับผม
โอ้โห ไม่ต้องบรรยายเลยครับให้ดูภาพอย่างเดียวครับ
แน่นอน หนัก
ต่อยกี่ยกนี่พี่หนึ่งที่ต้องมีติ๊บครับ
แน่นอนครับแบบนี้
ตอนนี้คุณหนึ่งกำลังไปหาติ๊บอยู่
เริ่มมาดักแล้วครับสองฝั่งของ
ดูภาพช้าครับ โอ้โหจังหวะที่ น้องฐานทัพกับสองฝั่งโขงนี่แลกกำปั้นกันครับโอ้โหต่างฝ่ายต่างโดนต้นกล้าเท่านั้นเองนะครับ
สี่ยกครับ ด้วยนะครับกับพี่หนึ่งชัดชัยสาร
โอ้โหโอ้โหดูครับ
ดูครับ ดูมัดชุด
ผู้หลักผู้ใหญ่ที่จัดมวยเห็นแล้วก็ โอ้โหอยากได้กันครับ คู่ดูเดือดล้วงท้อง นะครับ
ดูครับ
แม่ มีบวกกันแล้วบวกกันแล้วบวกกันแล้วครับโอ้โห
โอ้โห รอบวกครับ โอ้โห
ใครไม่ดูคู่นี้นี่เสียดายครับ
เสียใจเสียดายแน่ครับ
มา มีตัดลำตัวฮุกซ้ายครับสองฝั่งโขงฐานทัพแยบ
เอาครับน้องฐานทัพยังเดินไม่หยุดนะครับสองฝั่งโขง โอ้โห
แล้ว
มีล่างมีบน
ต่อยท้องด้วยครับ
หมดยกสุดท้าย
การ
ให้น้อง
ชูมือไปที่หน้าคะแนนไป
ยังชั่วดูเดือดได้อีกนะครับ